แม่อ้อไถฟีดมาเจอเมนูนี้เชฟร้านดังเขาทำเลยนะ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มแม่อ้อก็ลองทำดูเป็นว่าล้ำขนาด
เป็น
สวัสดีค่ะภูพิคเมืองหละปูนค่ะ เมนูที่จะทำในวันนี้ก็คือเมนูข้าวผัดน้ำพริกหนุ่ม เราก็มาตั้งหม้อน้ำมันแล้วก็เอาข้าวลงไปผัดข้าวก็เป็นข้าวที่เราหุงไว้เมื่อวานตอนเย็นค่ะ แล้วแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ใช้ข้าวที่ค้างคืนแบบนี้ข้าวจะเรียงไม่สวยค่ะ เวลาเราไปผัด แล้วเราก็เอาน้ำพริกหนุ่มลงไปสูนผัดรวมกันเลยนะคะ จะเป็นน้ำพริกหนุ่มที่เราโขลกเอง หรือว่าซื้อเจ้าโปรดเจ้าประจำก็ได้นะคะ ความเผ็ดก็ตามชอบค่ะ พอใส่น้ำพริกลงไปก็กลนสูนคลุกเคล้าแล้วแม่อ้อก็จะผัดให้แห้งเลยนะคะ เราผัดไปจนแห้งประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็จะปรุงรสค่ะ แม่อ้อจะปรุงรสแค่น้ำปลานั่นเองนะคะ หรือว่าถ้าใครชอบที่จะให้นัวกว่านี้ก็ใส่เป็นแป้งหวานลงไปได้ค่ะ แต่แม่อ้อไม่ใส่นะคะ เพราะว่าในน้ำพริกหนุ่มก็จะมีแป้งหวานอยู่แล้วค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ถ้าถามว่าข้าวผัดน้ำพริกหนุ่มกับเอาไปคลุกข้าวกินเลยเนี่ยแบบไหนอร่อยกว่ากัน ก็อร่อยทั้งคู่นะแม่อ้อมักน้ำพริก เอามาผัดก็จะได้ความหอมแล้วก็มีกลิ่นกระทะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เอามาผัดแบบนี้แม่อ้อรู้สึกว่าน้ำพริกเคลือบข้าวทุกเม็ดทำง่ายใช้เวลาทำแป๊บเดียว เอากินกับจิ้นปิ้งจิ้นทอด ไข่ต้มหรือว่าผักสดๆแม่อ้อได้หน่อไม้ต้มมากินกับอร่อยลำลองทำดูนะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ช่องภูพิคเมืองหละปูนนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องภูพิกละอลำพูนเนอเจ้า